คนเฮาถ้าบ่ได้ขับรถไปไสมาไสเอง ก็มักสิใช้บริการขนส่งสาธารณะเนาะ บ่ว่าสิเป็นรถเมล์รถไฟเครื่องบิน หรือสิเป็นเรือข้ามฟาก ในบรรดาผู้โดยสารก็จะมีอยู่ผู้หนึ่งละเป็นผู้โชคดีพ้อเรื่องแปลกๆที่หาคำตอบบ่ได้ มาฟังเรื่องนี้เพิ่นเว้าประสบการณ์หลอนๆตอนนั่งรถทัวร์ นางทองเนี่ยเพิ่นเป็นนักศึกษาจบใหม่เด้ เรียนเอกภาษาอังกฤษจากราชภัฏอุดร เพิ่นก็ไปสมัครงาน ได้งานเฮ็ดอยู่ศาลากลางจังหวัดทางภาคกลางพู้นละ บัดนี้ มื้อนี้เพิ่นก็เลยสิลงไปเฮ็ดงานมันเถาะ จองตั๋วรถแอร์จากอุดรไว้ สิไปลงหมอชิต ขึ้นรอบสี่ทุ่ม เพิ่นก็มานั่งท่ารถอยู่บอขส.ราวประมาณสามทุ่มนี่ละ พอสามทุ่มกว่าๆก็รถแล่นเข้ามา รถมันก็คันบักใหญ่เป็นรถแอร์เนาะ แอดรถก็เอิ้นคนขึ้นรถ เพิ่นก็ขึ้นไปนั่ง ได้เบาะติดหน้าต่างชั้นสองฝั่งขวามือ มันก็นั่งมาแต่ต้นทางเนาะ เบาะส่วนใหญ่ก็สิว่าง เบาะข้างหน้าเพิ่นก็คือกัน มันก็ว่างอยู่ ข้างๆเพิ่นก็บ่มีผู้นั่ง เพิ่นก็เลยได้นั่งอยู่ผู้เดียว ธรรมดาคนนั่งรถทัวร์ไกลๆนี่ กิจกรรมยอดฮิตของคนสมัยก่อนบ่มีอินเทอร์เน็ตก็คือการนอนเด้ พอบ่มีแนวเฮ็ดเพิ่นก็เอาหัวพิงกระจกหลับแล้วบัดนี้ รถก็แล่นออกจากต้นทางไปเรื่อย มันก็หลับดีย้อนทางมันตรง มาฮู้เมื่อโตอีกเทื่อก็ตอนรถมันเลี้ยว มันแล่นเข้าบขส.เลี้ยวเบิ่งดีๆ เอ้า นี่มันบขส.ขอนแก่นตัวนี่ จำได้ย้อนเป็นบ้านเจ้าของ พอรถจอดสนิท เสียงลมประตูรถทัวร์มันก็ดังซู้ มีผู้โดยสารกุกกักกุกกักขึ้นมา ประมาณจักหกเจ็ดคนนี่ละ คนเอาของขึ้นไปเก็บทั้งสั้นเหนือหัวก็มี เอากระเป๋ามานั่งกอดเลยก็มี เพิ่นท้องนี่ก็บ่ค่อยสิสนใจปานใดดอก หลับตานอนต่อ หูสึกแต่ว่าเบาะข้างหน้าเพิ่นสองเบาะนั่น มีคนมานั่ง มันยุบยวบ กุกกักกุกกัก เสียงผู้หญิงคุยกัน เพิ่นก็เลยเมินตาขึ้นมาเบิ่ง หัวเพิ่นก็พิงขอบหน้าต่างอยู่เด้ แต่ว่าเพิ่นเห็นมือเด็กน้อย ซ้าวมาจับเบาะหม่องซอกติดกันกับหน้าต่างนั่นล่ะ คือยังมันซ้าวหาอีหยังจักอย่าง จากนั้นมันก็หยุด เพิ่นก็บ่ได้สนใจดอก หลับตาต่ออีก พอแล่นฮอดถนนใหญ่ รถมันก็สีสีนิ่งๆแน่เนาะ มีความรู้สึกคือยังมีคนจ้องนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยเมินตาขึ้นเบิ่ง รถมันก็สิแล่นไป ผ่านถนนหม่องมีไฟมันก็แจ้ง แล้วก็มืด แจ้ง แล้วก็มืด เพิ่นเห็นเด็กน้อยผู้หญิงเบาะข้างหน้านั่น อายุประมาณจักสิบปีนี่ล่ะ เอาหน้ามาแนบกระจก แล้วก็เลี้ยวลอดซองว่างระหว่างเบาะกับกระจก จ้องเบิ่งเพิ่น เห็นตั้งแต่ตาข้างเดียว เคิงซีกหน้า ก็แสดงว่าเด็กน้อยผู้นั้นมันสิต้องนั่งหันหน้าเข้าเบาะเนาะ ธรรมดาแล้ว บัดยามมีคนเหลียวเบิ่งเฮาซื่อๆ เฮาก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าแววตามันจ้องเบิ่งชนิดที่ว่า มึงเหลียวเห็นกูบ่ แล้วก็เฮ็ดเสียงอิกแอกอิกแอกคือดีใจอะนะ นั่งท้องเห็นจังสั่นก็สงสัย อีน้อยๆนี่มันจ้องเบิ่งกูเฮ็ดหยังวะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ใส่ใจดอก หลับตาต่อ รถมันก็แล่นไป ธรรมดาถนนมันก็สิมีหลุมเนาะ หัวก็โขกกับกระจกปึก ปึก เพิ่นก็นอนบ่หลับ แถมรู้สึกว่ามันมีรังสีอำมหิตเนาะ เพิ่นก็เลยเมินตาขึ้นมาเบิ่งอีก เห็นอีน้อยๆยังจ้องเพิ่นคือเก่า แต่ว่ารอบนี้มันยิ้ม ถึงในรถมันสิบ่แจ้งปานใด เพิ่นก็สังเกตเห็นว่าอีน้อยๆนี่มันยิ้มแปลกๆ เพิ่นก็เลยขมวดคิ้วใส่ทำนองว่าจ้องเฮ็ดหยัง อีน้อยๆมันเห็นจังสั่นมันก็เดมือข้างหนึ่งลอดมา เศร้าค่ำค่ำแปะแปะ แล้วก็หดกลับไป เสียงมันหัวเราะกิ๊ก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  นั่งท้องจ้องแบบบ่พอใจแล้วบาดนี้ คราวหนึ่งมันก็เปลี่ยนเป็นเอียงหน้า เอาหัวมันน่ะส้นกระจก ให้ตาสองข้างมันน่ะจ้องมาเบิ่งได้ แต่แววตาอีน้อยๆมันแปลก ย้อนตาขาวมันหลายกว่าตาดำ นั่งท้องเนี่ยก็เอะใจอยู่เด้ มันคือเฮ็ดจังสั่นได้ เพราะว่าถ้าเฮ็ดท่านี่มันจะต้องเอียงคอบักคักเด้ มันเฮ็ดแบบนี้มาเบิดทาง ตอนที่รถแล่นไปฮอดหม่องมืดๆบ่มีไฟ มันแฮงเป็นตาย้านคัก ตอนนี้นางทองนอนบ่หลับแล้ว รู้สึกรำคาญ รถมันก็สิแล่นเข้าบ้านไผเนาะ เขาก็เลยเปิดไฟในรถบัดนี้ ไฟมันก็แจ้ง อีน้อยๆมันก็กลับไปนั่งปกติ คนก็ย่างขึ้นมาเทิงรถสองคน บ่ทันได้โดน รถก็แล่นออกจากบขส.ขึ้นเทิงถนนมิตรภาพ เขาก็เปิดไฟ ไฟถนนมันผัดมืดเด้เส้นนั้น แต่ว่ามันก็มีแสงจากหน้าจอของคนขับฉายเข้ามาพอให้เหลียวเห็นได้แน่ นางทองก็เอาหัวพิงกระจกคือเก่าแล้วก็หลับตา รถมันก็แล่นออกนอกเมือง จู่ๆก็รู้สึกว่าเบาะข้างหน้ามันขยับ พอมื่นตาขึ้นมาก็ต้องตกใจ ย้อนอีน้อยๆ มันโผล่หัวขึ้นมาจากเบาะ เบาะเพิ่นก็สูงเด้ เอามือจับเบาะสองข้างไว้แล้วก็จ้องเบิ่งหน้ามัน พอมันเฮ็ดจั่งซั้น นางทองก็เห็นอีน้อยๆชัด มันตัดผมสั้นทรงนักเรียน จากนั้นมันก็พลุบลงไปหลังเบาะคือเก่า คราวเดียวมันก็โผล่พรวดขึ้นมา เฮ็ดแบบนี้อยู่หลายเทื่อ ลักษณะสิแม่นจ๊ะเอ๋จั่งซี้แหม จนนางทองเริ่มสิโมโหละ ขึงตาใส่แล้วบัดนี้ แต่ว่าอีน้อยๆมันก็ยิ้ม แต่ว่าฮอยยิ้มของมันน่ะ ยิ้มตั้งแต่มุมปาก ตามันบ่ยิ้มนำ จากนั้นมันก็ลุบหายลงไป เอาหน้ามาแนบข้างกระจกคือเก่า แล้วก็เหลียวมาเบิ่ง เฮ็ดท่าทางอยู่จั่งซั้นน่ะ ตลอดทาง นางทองก็เริ่มบ่อยากจะสนใจแล้ว เอาหัวพิงกระจกแล้วก็หลับตา ขี่มาฮอดไกลเติบ เสียงรถมันดังวึงวึงวึงพึดพึดพึด บัดยามมันแล่นผ่านพื้นถนนเนาะ แต่ว่ามันผัดมีเสียงหนึ่งดังแปะแปะอยู่เลาะกระจกข้างเบาะข้างหน้า นางทองก็เลยหลีตาเหลียวเบิ่ง เห็นแต่มือน้อยๆขาวๆซีดๆ ซาวแปะแปะ เดมาได้วังเคิงศอกนี่ล่ะ นางทองเริ่มสิมีโมโหแล้วบัดนี้ อีแม่มันคือบ่ฮู้จักบอกลูกแหน่ คิดในใจ แต่ก็ยังอดทนไว้ คราวหนึ่ง เห็นแต่มันหดมือกลับไป จากนั้นรู้สึกว่า มีอีหยังจักอย่างมาค้ำค้ำอยู่เลาะตีน นางทองเพิ่นก็ใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ แล้วรถทัวร์เพิ่นก็สิมีหม้องพักเท้าให้เหยียบเด้ มันสิต่อออกมาจากใต้เบาะข้างหน้า มันก็เลยตูดขาออก เหลียวเบิ่งดีๆ เห็นแต่แขนน้อยๆซีดๆ กำลังซาวตบแปะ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  พอมันเห็นนางทองหดขามา มันก็เดมือมายาวกว่าเก่า ค้ำหา นางทองก็ยกขาขึ้นบัดนี้ มือนั่นก็ยังซาวมาคือเก่า จนว่าแปสิฮอดเบาะที่มันนั่งอยู่ นางทองคิดในใจว่าบ่แม่นแล้ว แขนคนบ่มีทางยาวได้ขนาดนี้แท้ แถมเป็นแขนเด็กน้อยอีกต่างหาก ถึงมันสินอนเมบลงไปกับพื้นแล้วก็ซาวมือมา ก็บ่มีทางเดมาได้จนว่าฮอดเบาะอีกฝั่งหนึ่งแท้แน่นอน แต่ว่านี่ลักษณะคือยังมันก้มลงจากเบาะแล้วก็ค้ำมา นางทองเห็นจังสันก็เลยกระทืบตีนใส่มือมันไปเทื่อหนึ่ง เห็นแต่มันหดกลับไป เสียงเบาะข้างหน้าขยับ อีน้อยน้อย เอาหน้ามาแนบกระจก แล้วก็เลี้ยวสอดซองว่างมาอีก เฮ็ดหน้าบ่พอใจ นางทองคิดได้จังสันก็ฟ้าวกำพระอยู่ในคอ สวดมนต์บทใดที่จำได้นั่นแหล้ว ใจหนึ่งเพิ่นก็คิดว่าเป็นคน แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่าบ่คือ แต่ว่าเจ้าของก็ใจคอบ่ดีแล้ว ถ้าเป็นคน สิต้องหาโอกาสบอกแม่มันจักหน่อย จังหวะนั่นรถเพิ่นผัดแล่นเข้าปั๊มเติมน้ำมัน แอดรถก็เลยประกาศให้ผู้โดยสาร ผู้ใดอยากเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ไปเด้อว่าซั่น รถที่จอดอยู่อีกโดนเติบกว่าสิฮอดจุดแวะพัก คนก็พากันลังวืนวืนลงรถ นั่งท้องก็เห็นเบาะข้างหน้าสองคนเป็นผู้หญิงผู้สาว ลุกขึ้นพอดี เอา นึกว่าอีน้อยๆ มันนั่งเบาะนั่นผู้เดียวซะอีก ผู้นั่งท้องนี่ก็สิไปห้องน้ำคือกันเด้ แล้วก็อยากสิเบิ่งหน้าอีน้อยๆนั่นพร้อม แต่ว่าคนมันผัดอัง สองสาวนั่นก็ย่างไปก่อนแล้ว เพิ่นก็เลยได้ย่างออกมาตอนท้ายๆ เลยบ่เห็นกัน บ่เป็นหยัง เดี๋ยวตอนขาขึ้นมาสิบอกแม่มัน นางท้องคิด เพิ่นก็ลงไปห้องน้ำ คนเบิดรถลงเบิดเนาะ ห้องน้ำมันก็เต็มแล้วบัดนี้ เพิ่นก็เลยได้ยืนท่า คนนั่นก็ออกมา คนนี้ก็ออกมา แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นสองสาวที่นั่งข้างหน้าออกมาดอก เพิ่นก็จำได้เด้เพราะว่าสองคนนั่นเขาย้อมสีผม บัดนี้ห้องน้ำได้เพิ่นยืนท่ามันผัดว่างพอดี เพิ่นก็เลยต้องเข้าไป พอออกจากห้องน้ำก็ขึ้นมาเทิงรถ แต่ว่าก็บ่ทันได้เห็นซุมเบาะข้างหน้ากลับคืนมา เพิ่นก็เลยไปนั่งเบาะเจ้าของ ผู้โดยสารผู้อื่นเพิ่นก็ทยอยขึ้นมาทยอยขึ้นมา มันก็วุ่นวันเนาะ เพิ่นก็จ้องเบาะข้างหน้า ว่าสิมายามใด จักพักหนึ่ง ก็เห็นหัวแดงๆสองคนย่างขึ้นมา ความที่รถแอร์เบาะมันสูง เพิ่นก็นั่งอยู่ข้างในพร้อม ทันมีเด็กน้อยตัวเตี้ยๆย่างมาเพิ่นก็สิบ่เห็นแน่บัดนี้ เห็นแต่หัวแดงๆของสองสาวนั่นแล้ว เพิ่นก็เลื่อนเข้ามานั่งเบาะ พอสองสาวนั่งลงแล้ว มันก็สิบ่เห็นหัวคนข้างหน้า แต่ยินตั้งแต่เสียงสองคนคุยกัน คราวหนึ่งรถมันก็แล่นออกจากปั๊ม เขาก็ปิดไฟเนาะบัดนี้ เอาอีกแล้ว อีน้อยน้อยโผล่มาอีกแล้ว เอาหน้าแนบกระจกแล้วก็เอาตาส่องมา จากท่าทาง แสดงว่าอีน้อยๆเนี่ยมันสิต้องนั่งตักแม่มัน แต่ว่านั่งท้องก็สงสัย ว่ามันเฮ็ดท่าจั่งซี้ได้จั่งใดถ้ามานั่งตักแม่มัน เพิ่นก็เก็บความสงสัยไว้ จู่ๆอีน้อยๆก็พุบหายไป เอามือสองข้างจับหัวเบาะ แล้วก็โผล่หน้าขึ้นมาจ๊ะเอ๋ นั่งท้องก็ตื่นแล้ว มันเฮ็ดจั่งซั้นอีกแล้ว แสดงว่ามันสิต้องขี่หัวแม่มันอยู่ รู้สึกรำคาญละบาดนี่ ก็เลยลุกขึ้น แล้วก็ส่องไปเบิ่งเบาะข้างหน้า แต่ว่ามันผัดบ่เห็นอีน้อยๆนั่นแล้ว เพิ่นก็เลยตัดสินใจย่างเลื่อนไปเบาะข้างๆ แล้วก็ไปยืนตรงเบาะสองคนข้างหน้า กำลังสิอ้าปากบอกให้สองคนนั้นเบิ่งลูกเบิ่งหลานเจ้าของดีๆแน่ เพิ่นก็ต้องตาค้าง ย้อนเบาะข้างหน้า มีแต่สาวผมแดงสองคนนั่งอยู่ นั่งท้องสงสัย อีน้อยๆไปไสอีกแล้ววะ หรือว่ามันเปลี่ยนหม่องนั่งไปเบาะอื่น หันไปเบิ่งเบาะข้างๆ ก็มีคนนั่งเต็มแล้ว เริ่มย่างหาเบาะนั่นเบาะนี่แล้วบัดนี้ ย่างไปเบาะใดก็บ่มีเด็กน้อย จนแอดรถเขาเข้ามาถามว่ามีอีหยังบ่ นั่งท้องก็ตอบว่าบ่มีหยัง แล้วก็มานั่งทบทวนอยู่เบาะเจ้าของแล้วบัดนี้ พอรถแล่นมาฮอดบขส.โคราช สองสาวนี่ก็ลงรถ นั่งท้องก็ฟ้าวออกมานั่งเบาะติดทางย่าง เหลียวเบิ่งว่ามีเด็กน้อยลงนำบ่ แต่ก็บ่มี เห็นแต่ผู้สาวสองคนเท่านั้น แล้วเด็กน้อยคนนั้นเป็นผู้ใด ผีแน่นอน หลังจากสองคนนั้นลงรถไปแล้ว นางทองก็บ่เห็นอีหยังแปลกๆอีกเลย แสดงว่าผีมันมากับสองสาวนั่นล่ะ มันเป็นหยัง ซุมเจ้าว่ามันสิเป็นกุมารทองหรือมันเป็นอีหยังเอา
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าผู้ใดอยากจะสนับสนุนช่อง ก็กดปุ่มขอบคุณหรือ Super Thanks ได้เด้อพี่น้อง donate มาจักสิบยี่สิบบาทแอดก็ดีใจแฮงแล้ว แต่สำหรับผู้ใดบ่ได้ donate แค่บ่กดข้ามโฆษณาก็ถือเป็นการส่งกำลังใจให้แอดได้เฮ็ดคลิปม่วนๆต่อไปเด้อพี่น้อง <laughs>